นะเอาใจสายเขียวครับจัดให้ครับ กับจอห์นเดียร์ ห้าศูนย์สี่ห้า ดี ครับ สี่สิบห้าแรง โอ้ท่อครับผม ดูปลายครับ สีไทเท ไถนา โอ้ ใส่แตรลมครับมีถังลมด้านหลัง โอ้รถแต่งครับรถแต่งดูแตรลมนะ สวยครับคันนี้เด็ดสุด นะเอาใจ โอ้ไถครับ ให้ดูแตรแบบชัดๆดูถังลมครับ อืม ผานหก ห้าศูนย์สี่ห้า ดี ครับสี่สิบห้าแรงม้าดู ดูคานหน้าครับผม ซีน อ่ะดูผานไถ หลบต้นไม้ โอ้ชอบจริงครับแตรครับ ให้ดูแตรเต็มๆเลย สีเขียว โอ้เข้ากับหญ้าเลยครับ ต้นกล้วยเลย ให้ดูอีกสักนิดนึงครับก่อนกลับ เสียดายครับไม่ได้ฟังเสียง แตรลม โอ้เก็บมุมครับ อ่าโอเคนะครับลาไปก่อน สำหรับคลิปนี้ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ครับพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ